ทุนที่หมุนไปตอนแรกนะ คูณห้า โอ้โหคูณหนึ่งมาทำไมนะเสียใจเลยครับคูณหนึ่งมาทำไมนะครับแต่ไม่เป็นไรครับกำไรครับ จะแตะสองหมื่นแล้วนะครับตอนนี้ ไปเรื่อยๆนะครับมีสองหมุนนะครับ หมุนสุดท้ายนะครับขอหนักๆหน่อยได้ไหมอ้าวหนักช่องสามนะครับยังไงหกพันคูณสามนะครับเป็นหมื่นแปดนะครับสวยงามมากครับตอนนี้ถ้าไม่ auto ไปผมเสียใจแย่นะครับตอนนี้เข้าเป้าไปเป๊ะเลยครับ
Okay.
คำเตือน วิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่อายุน้อยกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะครับวันนี้มาพบกับผมเฮียวายพาบวกกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เฮียจะพาลุยเกม Totem Wonder นะครับหรือชื่อไทยอัศจรรย์โทเทมนะครับมากับทุนห้าร้อยบาทนะครับ bet เริ่มต้นที่สิบบาทนะครับ เอฟ ซี ครับมาลุยกันดีกว่าครับ เอาละครับหมุนแรกนะครับไม่มีอะไรนะครับ หมุนที่สองยังไงครับมาหรือเปล่า ไม่มีเอามีนะครับสี่สิบบาทคูณห้าเข้าไป big win ไปก่อนนะครับที่สองร้อยบาทสวยงามมากครับเปิดนี้ เปิดที่สองก็มาแล้วนะครับกำไรแล้วครับไปต่อนะครับ โอเคครับ โอ้โหตัวคูณมารอจากข้างๆนะครับแตกดีนะครับเกมนี้ขออนุญาตเพิ่ม bet ดีกว่านะครับ เป็น bet ยี่สิบเลยครับกำไรมาสองร้อยหกสิบนะครับ เอาตัวคูณมารออยู่ข้างๆนะแต่ไม่แตกนะครับ มีอะไรหรือเปล่าเอามีนะครับวายเต็มหน้าแบบนี้ สวยงามนะครับ ยังไงนะครับ มีอะไรหรือเปล่าข้างๆนะครับตัวคูณหนักๆหน่อยขอคูณห้าได้ไหมโอเค เป็นคูณสิบแปดนะครับโอ้โหจังหวะนี้ big win mega win ไหมครับที่เจ็ดร้อยหกสิบบาทนะครับ
Okay.
สุดๆนะครับเกมนี้แตกดีมากนะครับขึ้นมาพันสี่แล้ว กำไรเยอะมากแล้วครับตอนนี้ขอเพิ่ม bet ต่อนะครับกำไรต้องเพิ่ม bet นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ จังหวะนี้มีอะไรไหมโอเคมีนะครับคูณสองเข้าไปครับเป็นสี่ร้อยแปดสิบนะครับ ตั้งเป้าไว้หนึ่งหมื่นนะครับวันนี้ไม่รู้จะเข้าเป้าหรือเปล่านะครับหรือจะยังไงก็ไม่ขาดทุนเข้าเนื้อแน่นอนนะครับมีแต่เสียกำไรนะครับเพราะตอนนี้เอากำไรมาเล่นแล้ว ฝากถึง เอฟ ซี ที่อายุไม่ถึงสิบแปดนะครับเฮียแนะนำว่าควรมีผู้ปกครองนั่งดูอยู่ข้างๆนะครับเพื่อให้คำแนะนำนะครับอันนี้เฮียเล่นเป็นเกมเกมหนึ่งนะครับเล่นเป็นการลงทุนนะครับไม่ใช่การพนันแต่อย่างใดครับ เอาครับไปต่อนะครับ ไปเรื่อยๆครับ เริ่มเงียบเหงานะครับตอนนี้เริ่มเหงานะครับ มีอะไรไหมเปิดนี้เอามีนะครับโอเคครับสี่ร้อยสิบหกบาทเดี๋ยวไม่น่าเกลียดนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ ขอหนักๆหน่อยนะครับ จังหวะนี้น่าจะหนักอยู่นะครับ วายคู่นะครับช่องหนึ่งช่องสามนะครับขอคูณห้าได้ไหม เป็นคูณสองนะครับ เป็นคูณสี่ครับ โอ้โห จังหวะนี้ก็หนักแล้วครับ big win ไปก่อนนะครับ พันห้าห้าสิบสองนะครับ แตกอย่างนี้ต้องเพิ่ม bet นะครับ สองเท่านะครับ เป็นแปดสิบบาทครับ ไปเรื่อยๆนะครับ เอาครับ วายเต็มช่องแบบนี้ก็สวยสิครับ ขอคูณหนักๆได้ไหมคูณห้าได้ไหม หยุด คูณหนึ่งอย่างนี้ เสียดายนะครับไม่คูณสามนะครับ ขนาดคูณหนึ่งนะครับต้องได้สามพันสามเลยครับ ถ้าคูณสามนะขนาดไหนนะครับ ไม่อยากจะนึกภาพนะครับ เพิ่ม bet นะครับ เป็น bet หนึ่งร้อยครับ ไปเรื่อยๆครับ ไปต่อนะครับ ตอนนี้กำไรนะครับ จากทุนนิดหน่อยนะ ตอนนี้กำไรยับยับนะครับ ตอนนี้เอาเอากำไรมาต่อกำไรนะครับ คูณห้าไม่หนักเท่าไหร่นะครับ แต่ก็หนักอยู่ดีพันแปดนะครับ ไม่ใช่น้อยๆเลยครับ ไปเรื่อยๆอ้าวเต็มหน้าแบบนี้ยังไงอ๋อสองพันนะครับ ไม่มีวายนะครับ ไปเรื่อยๆนะเอาวายมาสองช่องแบบนี้ยังไงครับ มีตัวคูณข้างๆแน่นอนนะครับ ขอคูณหนักๆนะครับ คูณห้านะครับ คูณห้าคูณสามนะครับ คูณหนึ่งไม่ต้องมานะครับ ไม่อยากได้เลย โอเค คูณสองก็ไม่น่าเกลียดนะครับ เป็นพันเอาขึ้นหมื่นแล้วนะครับ ตอนนี้ ตอนนี้ตั้งเป้าไว้หมื่นนึงก็ขึ้นหมื่นแล้วครับ แต่เฮียจะไปต่ออีกหน่อยนึงนะครับ เริ่มเหงาแล้ว เอาละครับวายสองช่องแบบนี้ก็สวยสิครับ bet ที่สองร้อยนะครับ คูณหนักๆหน่อยขอคูณหนักๆหน่อยครับ คูณหนึ่งไม่เอานะไม่ต้องมาโอ้โหคูณหนึ่งมากับคูณสามอีกตัวหนึ่งครับ โอเคครับเปิดนี่แตกมาห้าพันห้าร้อยแปดสิบนะครับ เพิ่ม bet เป็น bet ห้าร้อยนะครับ auto ไปสิบหมุนนะครับ เป็นการลงทุนที่ห้าพันบาทนะครับ เอาละครับ เปิดแรกไม่คืนทุนนะครับ ขาดทุนไปสองร้อยนะครับ ได้มาสามร้อยนะครับ ลงทุนไปห้าร้อยเปิดที่สองก็ว่าวเลยครับ เปิดที่สามก็ไม่มีอะไรนะครับ ว่าวรัวๆเลยครับ เหมือนจะขาดทุนนะครับ ลงทุนไปนะครับจังหวะนี้นะครับต้องขอคูณหนักๆนะครับ จะได้คืนทุนที่หมุนไปตอนแรกนะ คูณห้า โอ้โหคูณหนึ่งมาทำไมนะเสียใจเลยครับ คูณหนึ่งมาทำไมนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับกำไรครับ จะแตะสองหมื่นแล้วนะครับ ตอนนี้ ไปเรื่อยๆนะครับ มีสองหมุนนะครับ หมุนสุดท้ายนะครับ ขอหนักๆหน่อยได้ไหมอ้าวหนักช่องสามนะครับ ยังไงหกพันคูณสามนะครับ เป็นหมื่นแปดนะครับ สวยงามมากครับตอนนี้ ถ้าไม่ auto ไปผมเสียใจแย่นะครับ ตอนนี้เข้าเป้าไปเป๊ะเลยครับ
Okay.
สวยนะครับ ลงทุนไปห้าพันบาทนะครับ ได้กำไรมายับยับนะครับกำไรเปิดสุดท้ายที่หมื่นแปดนะครับ ยังมีแตกยิบแตกย่อยนะครับ เอาละครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้เฮียวายต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ และเฮียฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮียในการทำคลิปต่อต่อต่อไปด้วยนะครับ ผม สวัสดีครับ